มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะฮันเซนพุ่งเข้าไปหาวิหกเก้าเสียนขณะที่ความมืดแพร่กระจายออกมาจากวิหกเก้าเสียนฮันเซนสังเกตเห็นความมืดที่กำลังเข้ามาหาเขาและมันก็กักขังร่างกายของเขาได้ในเวลาไม่ถึงวินาทีปัง ฮันเซนชกใส่ความมืดที่กักขังเขาเอาไว้แต่มันเหมือนกับว่าเขาชกใส่แผ่นเหล็ก แรงจากการปะทะทำให้มือของเขารู้สึกชาขณะที่กำแพงดำมืดรอบตัวเขาไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยความมืดนั้นดูเหมือนจะแข็งตัวเป็นกำแพงอยู่รอบๆตัวฮันเซนมันเหมือนกับว่าเขาถูกกักขังเอาไว้ภายในกล่องเล็กๆฮันเซนชกใส่กำแพงสีดำรอบๆตัวซ้ำๆขณะที่คิงอิชของเขาก็ยังคงส่องสว่างออกมาแต่ถึงอย่างนั้นกำแพงสีดำก็ไม่แตกสลายสัญลักษณ์ปีศาจเริ่มปรากฏบนผิวกำแพง ท้องฟ้าด้านบนมีนกหกหัวและนรกด้านล่างก็มีโลงศพปีศาจไม่ว่าคิงอิชในร่างกายของเจ้าจะทรงพลังสักแค่ไหนเจ้าก็หนีไปจากโลงศพปีศาจของข้าไม่ได้เสียงของวิหกเก้าเสียนดังอยู่ในหูของฮันเซนฮันเซนตรวจดูสัญลักษณ์ปีศาจบนกำแพงหินหนึ่งในพวกมันดูคล้ายคลึงกับหัวของนกมันหันมาและส่งเสียงร้องใส่เขาซิวซือและคนอื่นเห็นโลงศพสีดำห่อหุ้มร่างกายของฮันเซนเอาไว้โลงศพนั้นดูดำสนิทจนน่าขนลุกและนกหกหัวก็ยืนอยู่บนฝาของมันแต่ละหัวของนกมองออกไปในทิศทางที่แตกต่างกันมันปิดผนึกโลงศพเอาไว้ลมปราณปีศาจหมุนวนรอบๆโลงศพและไม่ว่าฮันเซนจะพยายามโจมตียังไงโลงศพปีศาจก็ไม่สะเทือนเลยฮันเซนชกใส่มันซ้ำๆแต่เขาไม่สามารถทำลายโลงศพปีศาจได้สัญลักษณ์ปีศาจปรากฏขึ้นภายในโลงศพและหัวของนกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งดวงตาของนกประหลาดจ้องมาที่ฮันเซนและหัวเราะอย่ามัวเสียเวลาของเจ้าเลยโลงศพปีศาจของข้ากักขังได้แม้กระทั่งเทพและปีศาจแม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็พังโลงศพนี้ออกมาไม่ได้ เจ้าควรจะมอบ Ancient God Origin มาให้กับข้าซะตอนนี้ไม่อย่างนั้นโลงศพปีศาจจะตกลงสู่นรกปีศาจและแม้แต่ข้าก็จะช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ ฮันเซนเมินเฉยต่อคำพูดของวิหกเก้าเสียนและยังคงชกใส่โลงศพปีศาจต่อไปแต่มันไม่ได้ผล พลังของฮันเซนไร้ประโยชน์ต่อโลงศพปีศาจ โลงศพมีพลังในการดูดซับการโจมตีทำให้เขาไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆกับโลงศพปีศาจได้ฮันเซนเรียกวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงออกมาเขามองไปที่โลงศพปีศาจและเรียนรู้ว่าโลงศพปีศาจนั้นไม่ใช่สิ่งของที่มีรูปธรรมจริงๆแต่มันเป็นการก่อตัวของพลังที่ออกมาจากนรกปีศาจอย่างต่อเนื่องมันเชื่อมต่อกับนรกและโลกปีศาจนอกจากนั้นตอนนี้โลงศพก็ค่อยๆร่วงลงไปสู่นรกปีศาจอันมืดมิดดวงตาของนกเก้าหัวปลดปล่อยแสงปีศาจออกมาซึ่งดูเหมือนจะเป็นการสร้างเส้นทางสำหรับโลงศพปีศาจโลงศพปีศาจค่อยๆจมลงไปในความมืดมิดอย่างที่วิหกเก้าเสียนพูดเอาไว้แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ไม่สามารถหนีไปได้เมื่อเขาตกลงไปสู่นรกอันมืดมิดนั้น องค์ชายสิบหกเจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเจ้าก็ยังได้รับการคุ้มครองจากคิงอิชเจ้าจะประสบความสำเร็จมากมาย แบบนั้นทำไมเจ้าถึงจะทิ้งชีวิตของตนเองเพื่อ Ancient God Origin เจ้าจะมีชีวิตที่ดีและห้อมล้อมไปด้วยผู้หญิงที่งดงามมากมาย เจ้าจะได้ครองบัลลังก์ของ Extreme King การมาตายอยู่ที่นี่เป็นอะไรที่ไม่คุ้ม หัวนกพูดด้วยเสียงร่อใจ มันโผล่ออกมาจากกำแพงของโลงศพอีกครั้ง ฮันเซนรู้สึกว่ามันน่ารำคาญ ดังนั้นเขาจึงชกหมัดใส่มันและพลังของฮันเซนก็ถูกดูดซับเข้าไปในกำแพง ฮันเซนพยายามคิด โลงศพนี่มันประหลาด พลังธรรมดาคงจะทำลายมันไม่ได้ King East นั้นทรงพลังก็จริง แต่พวกมันก็ยังคงรวมกับเนื้อหนังของเรา ซึ่งหมายความว่าเราควบคุมพวกมันไม่ได้ การพึ่งพาพลังของ King East เพื่อจะพังโลงศพปีศาจออกไปดูจะเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ วิหกเก้าเสียน ถ้าข้าเข้าไปในนรกปีศาจ เจ้าก็จะสูญเสีย Ancient God Origin ไป และเจ้าก็จะกลายเป็นศัตรูของ Extreme King เจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่าต้องการจะฆ่าข้า ฮันเซนพูด คนอื่นอาจจะเกรงกลัว Extreme King แต่พวกเราโจรสลัดไม่กลัว เจ้าควรจะมอบ Ancient God Origin ให้กับข้าในตอนที่ยังมีโอกาสอยู่ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะถูกฝังในนรกปีศาจ วิหกเก้าเสียนหัวเราะอย่างชั่วร้าย ฮันเซนพูดต่อ นอกจากเผ่าเวรี่ไฮจะสนับสนุนพวกเจ้า ลำพังเผ่าโจรสลัดไม่มีทางจะกล้าเผชิญหน้ากับ Extreme King เจ้าควรจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีๆ ข้าแบกรับ King East นับพันเอาไว้ ข้าเป็นอิสระเหนือกว่าใครที่ Extreme King เคยมีมา ท่านพ่อเอ็นดูข้ามากๆ ถ้าเจ้าฝังข้าในนรกปีศาจ เจ้าคิดว่าท่านพ่อของข้าจะทำยังไง เจ้าคิดว่าเผ่าเวรี่ไฮจะต่อสู้กับทั้ง Extreme King เพื่อเจ้า วิหกเก้าเสียนเงียบไป หลังจากนั้นเขาก็เปล่งเสียงอย่างไม่พอใจ อย่าพูดจาไร้สาระ มอบ Ancient God Origin มาให้กับข้า ถ้าเจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่อย่างนั้น ถึงแม้ราชาไปจะมาที่นี่ด้วยตนเอง เจ้าก็ต้องตายอยู่ในนรกปีศาจอยู่ดี ข้าเป็นคนที่อารมณ์ร้าย ข้าจะตอบสนองต่อตำรวจที่ดีเท่านั้น การพยายามข่มขู่ข้าแบบนี้ไม่มีทางทำให้ข้ายอมมอบ Ancient God Origin มันไม่สำคัญว่าสถานการณ์ของข้าจะคับขันสักแค่ไหน ฮันเซนหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อ แต่ถ้าเจ้ารับคำท้าของข้า ข้าจะยอมมอบ Ancient God Origin ให้กับเจ้า ถ้าข้าแพ้ วิหกเก้าเซียนขมวดคิ้วและถาม คำท้าอะไร เจ้าใช้โลงศพปีศาจกักขังข้าเอาไว้แล้ว ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่เจ้าต้องกลัว และมายืนอยู่ต่อหน้ากัน เจ้าชกใส่ข้าและข้าชกใส่เจ้า ใครก็ตามที่ขยับจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่เป็นฝ่ายแพ้ นั่นคือการต่อสู้อย่างลูกผู้ชาย และถ้าข้าแพ้ ข้าจะมอบ Ancient God Origin ให้กับเจ้า ฮันเซนพูด วิหกเก้าเซียนมองฮันเซนด้วยความดูถูก เจ้ามี King East อยู่ในร่างกาย ซึ่งทำให้เจ้าแข็งแกร่งกว่าระดับครึ่งเทพของข้า แบบนั้นแล้วทำไมข้าต้องรับคำท้านี้ด้วย ข้าจะไม่ใช้พลัง King East และถ้าข้าใช้พลัง King East มันก็ถือว่าข้าเป็นฝ่ายแพ้ ฮันเซนพูด เจ้าพูดจริงอย่างนั้นหรอ ดวงตาของวิหกเก้าเซียนเป็นประกาย เขาจ้องมองไปที่ฮันเซนขณะที่พูด ข้าสาบานในนามราชาไป ถ้าข้าผิดคำสาบานก็ขอให้ราชาไปตาย ฮันเซนพูด เมื่อวิหกเก้าเซียนได้ยินว่าฮันเซนใช้ชื่อราชาไปเพื่อทำการสัญญา เขาก็รู้สึกเชื่อฮันเซน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังระแวงอยู่ดี ข้ายินดีจะรับคำท้านี้ แต่ข้าขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ถ้าเจ้าขยับหรือใช้พลังของ King Is เจ้าจะเป็นฝ่ายแพ้ แน่นอน ฮันเซนรีบตอบ เมื่อได้ยินฮันเซนตอบกลับอย่างรวดเร็ว วิหกเก้าเสียนก็รู้สึกหวาดระแวงยิ่งกว่าเดิม หลังจากคิดอยู่ชั่วครู่เขาก็พูดขึ้นมา พวกเราจะใช้แค่พลังของตนเองเท่านั้น พวกเราจะไม่ใช้สมบัติซีโนเจนิก ใบหน้าของฮันเซนซีดไปเล็กน้อย เขาขมวดคิ้วแล้วพูด การใช้สมบัติซีโนเจนิกเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ วิหกเก้าเสียนยิ้มกว้าง <laughs> การใช้สมบัติเป็นอะไรที่ต่ำช้า เจ้าบอกนี่ว่าเป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชาย แต่เจ้ายืนการจะใช้สมบัติซีโนเจนิกเนี่ยนะ เรื่องนั้น ใบหน้าของฮันเซนดูกังวล รีบตัดสินใจซะ โลงศพปีศาจกำลังตกสู่นรกปีศาจ ถ้าเจ้าไม่รีบตัดสินใจตอนนี้ เจ้าก็ไม่มีโอกาสอีก วิหกเก้าเสียนพูด เอางั้นก็ได้ แต่ข้าขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ฮันเซนกัดฟันพูด ไม่ได้ ข้าจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน วิหกเก้าเสียนตอบกลับในทันที ใบหน้าของฮันเซนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่เขาไม่ได้พูดอะไร ลมปราณปีศาจที่น่ากลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในโลงศพปีศาจ โลงศพถูกรัดด้วยพลังปีศาจที่เหมือนกับหนวด ซึ่งมันกำลังคืบคลานเข้ามาเพื่อดึงฮันเซนลงสู่นรกปีศาจ ก็ได้ เอาเป็นว่าข้าตกลง ฮันเซนตะโกนขึ้นมาเมื่อหนวดปีศาจยื่นออกมาเพื่อจะดึงขาเขาลงไป <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันตกลง วิหกเก้าเสียนหัวเราะหลังจากนั้นโลงศพปีศาจก็เปิดและปล่อยฮันเซนออกมา โลงศพปีศาจถูกกลืนกินด้วยความมืดขณะที่หนวดสีดำพันรอบโลงศพและดึงมันลงไปในความมืด ฮันเซนลอยตัวลงมาขณะที่เท้าของเขาสัมผัสกับผิวน้ำ เขาไม่มีแผนที่จะหนีไป เขามองไปที่วิหกเก้าเสียนและพูด ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ เจ้าจะใช้พลังอะไรก็ได้ ถ้าเท้าของข้าทำให้น้ำกระเพื่อมแม้แต่น้อยแล้วก็ข้าจะเป็นฝ่ายแพ้ เมื่อวิหกเก้าเสียนได้ยินคำกล่าวของฮันเซนเขาก็ลอยตัวลงมาบนผิวน้ำทะเลเช่นเดียวกัน รูปร่างของเขากลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งและยิ้มออกมา สมแล้วที่เป็นองค์ชายของ Extreme King เจ้าซื่อตรงต่อคำพูดของตนเอง ข้าไม่รู้ว่าพวกโจรสลัดนั้นซื่อตรงต่อคำพูดของตนเองหรือไม่ แต่พวกเรา Extreme King นั้นไม่ผิดคำพูดของตนเอง ฮันเซนพูด วิหกเก้าเสียนยิ้มและพูด เจ้าไม่จำเป็นต้องยั่วยุข้า ถ้าเจ้าทำตามข้อตกลง ข้าเองก็จะไม่ผิดคำพูดเช่นเดียวกัน ดี เชิญเจ้าลงมือก่อน ฮันเซนยืนบนผิวทะเลอย่างไร้ความเคลื่อนไหว แน่นอน ข้าจะลงมือก่อน วิหกเก้าเสียนพูด แต่เขาก็ยังคงจ้องมองฮันเซนโดยยังไม่ทำการโจมตี วิหกเก้าเสียนมั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะฮันเซนได้ ตราบใดที่คิงอิชไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง การทำให้ฮันเซนขยับนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่ฮันเซนเป็นองค์ชายของ Extreme King ดังนั้นวิหกเก้าเสียนจึงรู้ดีว่าเขาไม่ควรจะโจมตีไปอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า เขาพยายามคิดหาหนทางที่ดีที่สุด อะไร เจ้ายังไม่โจมตีอีกอย่างนั้นหรอ อย่าบอกนะว่าสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพหวาดกลัว ฮันเซนหัวเราะ วิหกเก้าเสียนเบะปากด้วยความเย้ยยัน ข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือยังไงว่าการพยายามยั่วยุข้ามันไม่ได้ผล หลังจากนั้นวิหกเก้าเสียนก็มองไปที่ฮันเซนและคิดกับตนเอง ร่างกายแห่งราชัน Original Water ของเขาจะไม่ถูกทำลาย ถึงเราจะทำลายร่างกายท่อนบนของเขาจนเละ ขาของเขาก็อาจจะไม่ขยับเขยื้อน ไม่ว่าการโจมตีของเราจะรุนแรงสักแค่ไหน มันก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะขยับเท้าของเขาได้ เมื่อคิดได้แบบนั้นวิหกเก้าเสียนก็ได้ไอเดียอย่างหนึ่ง เขาเตรียมตัวที่จะโจมตี เดี๋ยวก่อน จู่ๆฮันเซนก็ยกมือขึ้นเพื่อหยุดอีกฝ่ายเอาไว้ อะไร เจ้ากำลังเสียใจกับข้อตกลงของพวกเราอย่างนั้นหรอ วิหกเก้าเสียนมองไปที่ฮันเซน ฮันเซนหัวเราะ ข้าไม่มีอะไรต้องเสียใจ แต่ก่อนที่เจ้าจะลงมือ พวกเราควรพูดถึงข้อตกลงของพวกเรา ตอนนี้เจ้าพยายามเล่นลูกไม้อะไรอีก พวกเราได้ทำข้อตกลงกันแล้ว เจ้าจะมอบ Ancient God Origin ให้กับข้าถ้าเจ้าแพ้ นั่นเป็นแค่ข้อตกลงง่ายๆ วิหกเก้าเสียนขมวดคิ้ว ข้าจะมอบ Ancient God Origin ให้กับเจ้าถ้าข้าแพ้ แต่ถ้าเจ้าเป็นฝ่ายแพ้ล่ะ พวกเรายังไม่ได้พูดถึงข้อตกลงในกรณีนั้นเลย เจ้าอาจจะยังพยายามใช้กำลังเพื่อชิง Ancient God Origin หลังจากที่เจ้าแพ้ก็ได้ ข้าในตอนนี้ไม่มีหลักประกันอะไร ฮันเซนพูด ถ้าข้าแพ้ ข้าจะไม่พยายามชิง Ancient God Origin อีก ถึงแม้เจ้าจะโยนมันลงมาตรงหน้าข้า ข้าก็จะไม่เก็บมันขึ้นมา วิหกเก้าเสียนพูด เยี่ยม ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลย ฮันเซนเปิดใช้ร่างแห่งราชัน Original Water ของเขา ทำให้ทั้งร่างของเขาโปร่งใส เขายืนอยู่บนทะเลราวกับว่าตัวของเขาเชื่อมต่อกับมัน เจ้ามีแผนที่จะใช้ร่างกายแห่งราชัน Original Water เพื่อเอาชนะอย่างนั้นเหรอ <laughs> นั่นเป็นตัวเลือกที่แย่ วิหกเก้าเสียนยกมือขึ้นและลมปราณปีศาจสีดำเข้ามารวมตัวกันที่กำปั้นของเขา มันทำให้เกิดเป็นหลุมดำที่หมุนวนอย่างไม่หยุด วิหกเก้าเสียนชกเข้าใส่ฮันเซนขณะที่มิติรอบๆมันของเขาสั่นสะเทือน พลังที่น่าสะพรึงของมันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆ ฮันเซนยังคงอยู่ห่างออกไปจากหลุมดำอยู่ระยะหนึ่ง แต่มันก็ดึงดูดร่างกายของเขาแล้ว ร่างน้ำของเขาสั่นไหวราวกับว่าน้ำที่ก่อเป็นร่างของเขาสามารถถูกดูดเข้าไปในหลุมดำได้ทุกเมื่อ การโจมตีของวิหกเก้าเสียนไม่ได้จู่โจมร่างกายของฮันเซนโดยตรง แต่เขามีเจตนาที่จะทำลายสมดุลของฮันเซน แรงดูดของหลุมดำจะดึงฮันเซนจนกระทั่งร่างกายของเขาถูกดูดเข้าไปข้างใน เมื่อวิหกเก้าเสียนมีพลังที่เหนือกว่า ร่างกายของฮันเซนก็ควรจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ มันไม่มีทางที่เขาจะแพ้ได้ แต่ฮันเซนดูแทบจะไม่ได้รู้สึกถึงแรงดูดของหลุมดำ เขายืนนิ่งอยู่กับผิวน้ำ วิหกเก้าเสียนขมวดคิ้ว การโจมตีของเขาเหนือกว่าการโจมตีไหนๆที่ฮันเซนจะปล่อยออกมาได้ ถ้าไม่พึ่งพลังของคิงอีส ฮันเซนควรจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ แต่ฮันเซนไม่เคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย และเขาก็ไม่ได้ใช้พลังของคิงอีสหรือสมบัติซีโนเจนิกอะไรช่วยเช่นกัน วิหกเก้าเสียนได้แต่จ้องมองฮันเซนด้วยความสับสน ฮันเซนหัวเราะออกมา เขาเสนอการเดิมพันนี้ก็เพราะเขารู้ว่าตนเองจะเป็นฝ่ายชนะ วิหกเก้าเสียนไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับฮันเซน และมันก็เป็นไปได้ที่ฮันเซนจะใช้กลลวงอะไรบางอย่างที่เขาไม่อาจรู้ได้ ที่ฮันเซนเสนอการเดิมพันนี้ก็เป็นเพราะเขามีวิญญาณอสูรมังกรปีกเงิน วิญญาณอสูรซีโนเจนิกมังกรปีกเงินระดับราชัน อาณาเขต ฮันเซนไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะวิญญาณอสูรระดับราชันหรือเปล่าที่มีวิญญาณอสูรประเภทอาณาเขต แต่นั่นก็เป็นระดับเดียวที่เขาเคยได้รับวิญญาณอสูรประเภทอาณาเขตมา มังกรปีกเงินสามารถปลดปล่อยอาณาเขตธาตุน้ำออกมา แต่มันแตกต่างไปจากของไปอี้ อาณาเขตน้ำนี้เรียกว่าอาณาเขตมังกร มังกรน้ำมีจิตวิญญาณของทะเล ดังนั้นถ้าฮันเซนใช้อาณาเขตมังกรในน้ำ เขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเล ร่างกายของเขาจะหลอมเข้ากับทะเลที่เขายืนอยู่ ฮันเซนใช้พลังของอาณาเขตมังกรเพื่อทำให้ตนเองเป็นหนึ่งเดียวกับทะเล ถึงแม้เขาจะยังไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างแม่นยำ แต่เขาก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหน นอกจากว่าวิหกเก้าเสียนจะใช้พลังที่มากพอจะเคลื่อนทั้งทะเล แท่งเหล็กแท่งหนึ่งอาจจะถูกเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ แต่ถ้ามันประสานเข้ากับยานบรรทุกสินค้า แรงมากสักแค่ไหนก็ไม่สามารถขยับมันได้ แน่นอนว่าลำพังเพียงแค่แท่งเหล็กไม่สามารถควบคุมยานบรรทุกสินค้าได้ แต่เพียงแค่คงความสมดุลเอาไว้ได้นั้นก็มากพอแล้วสำหรับฮันเซน วิหกเก้าเซียนเพิ่มพลังของหลุมดำของเขา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถทำให้ฮันเซนขยับตัวได้ เขาเริ่มเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ซิวซือมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกตกใจเช่นกัน เธอไม่รู้ว่าฮันเซนสามารถทำแบบนั้นได้ยังไง วิหกเก้าเสียน เจ้าจะทำแบบนั้นไปได้อีกนานแค่ไหน ฮันเซนยิ้ม วิหกเก้าเสียนเปล่งเสียงทางจมูกด้วยความไม่พอใจ เขาสลายหลุมดำและลดมือลง เชิญเจ้าลงมือ ถ้าเจ้าขยับเขยื้อนข้าได้ ข้าจะเป็นฝ่ายแพ้ แต่ถ้าข้าไม่ถูกขยับเขยื้อน ข้าจะโจมตีอีกครั้ง พวกเราจะผลัดกันโจมตีจนกว่าจะมีผู้ชนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ ฮันเซนเรียกปีกมังกรของเขาออกมา เขากระพือปีกและบินหนีไป ดวงตาของวิหกเก้าเสียนแทบจะหลุดออกมา ฮันเซนกำลังจะหายไปจากสายตาของเขา เขาเริ่มเปลี่ยนร่างเป็นนกปีศาจเก้าหัวอีกครั้ง เขาบินตามหลังของฮันเซนและตะโกนด้วยความโกรธ
องค์ชายของ Extreme King ที่น่ารังเกียจ นี่เจ้าจะทำให้พ่อของเจ้าต้องอับอายขายหน้าอย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนหยุดและหันกลับมายิ้มให้กับวิหกเก้าเสียน
นี่มันบ้าอะไรกัน
วิหกเก้าเสียนหยุดไป ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเพิ่งจะถูกหลอก เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะเขาไล่ตามฮันเซน เขาถูกหลอกด้วยกลลวงที่พื้นๆที่สุด จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ